คมเหลือเกษา
ศักดิ์สิทธิ์มาก
ที่จะนางรำวงใหญ่ ลูกพ่อศรีนวลที่ลงทุน สาธุ
เราก็มีความจดจำเป็นอย่างดี วันหนึ่งเราต้องการอยากจะกลับอย่างข้าพเจ้าไว้เป็นอาวุธป้องกันการสัญญา ต่อท่านตาฤาษีว่า ที่ดี ห้ามเอาไปกลั่นแกล้งรังแกคนอื่นเป็นเด็ดขาด